เปิดตัว ห้า หวานใจตัวจริงของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดสู้ศึก ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง จะมีแฟนของสาวๆคนไหนกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่รักของกัปตันทีม ตำแหน่งตัวเซต อย่างสาวชมพู่พรพรรณเกิดปราด และหวานใจหนุ่มอั้น มือกีตาร์วงแคนดี้แมน บอกเลยว่าหัวใจไม่ว่างมาหลายปีแล้ว เป็นคู่รักต่างวงการ ที่เรียกได้ว่าหวานไม่แพ้คู่รักในวงการเดียวกันเลยทีเดียวล่ะครับ มาต่อกันที่คู่รักของตำแหน่งบอลเร็ว อย่างสาวแนนทัดดาวนึกแจ้ง และหนุ่มคนสนิทที่มีชื่อว่านายชินกฤษ นักวอลเลย์บอลชาย สังกัดสโมสรขอนแก่น วี ซี ที่หวานหยดย้อย ไม่แพ้คู่อื่นเลยจริงๆล่ะครับ ต่อมาที่คู่รักของอีกหนึ่งตำแหน่งบอลเร็ว อย่างสาวเตยหัตถยาบำรุงสุข กับหวานใจสาวหล่อนามว่าฟาง ต้องบอกเลยว่านอกจากฝีมือการบล็อกที่ดีเยี่ยมแล้ว ความรักของเธอนั้นก็ยังหวานไม่แพ้คู่อื่น จนน่าจับตามอง อีกทั้งไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ยังดูคล้ายๆกันอีกด้วยนั่นเอง ต่อกันที่คู่รักของตำแหน่งบีหลัง อย่างสาวบีมพิมพิชยาก๊กลำ งานนี้หนุ่มๆหลายต่อหลายคนคงอกหัก เพราะตอนนี้เธอมีหวานใจที่เป็นถึงผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างหนุ่มต้อมธนรัตน์ หล่อเหลาเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แถมยังมีดีกรีที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย เหมาะสมกันสุดๆ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมถึงได้หัวใจของสาวบีมไปครองนั่นเอง ปิดท้ายกันที่คู่รักของตำแหน่งหัวเสา อย่างสาวเพียวอัชราพรคงยศ กับหวานใจสาวหล่อที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของสาวเพียว แม้จะไม่ค่อยได้อวดรูปคู่ออกสื่อ แต่บอกเลยว่าคู่นี้เขาก็หวานไม่น้อยเหมือนกัน ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ